สวัสดีครับผมอัครพลเดชวัชรดลนะครับหรืออาจารย์นักสู้นะครับเป็นอาจารย์ประจำคณะดนตรีและการแสดงมหาวิทยาลัยบูรพาครับเป็นผู้ก่อตั้งโครงการวงดุริยางค์เครื่องลมเยาวชนชลบุรีครับ โครงการนี้ชื่อว่าโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการวงดุริยางค์เครื่องลมเยาวชนจังหวัดชลบุรีก็จะเห็นได้ว่าวงโยธวาทิตหรือว่าวงดุริยางค์เครื่องลมของประเทศไทยมีแทบทุกโรงเรียนเลยแล้วก็เด็กๆเยาวชนให้ความสนใจในกิจกรรมนี้เป็นอย่างมากโดยเฉพาะที่จังหวัดชลบุรีนะครับเพราะฉะนั้นนะผมก็เลยคิดว่าจะดีไหมถ้าเกิดว่าเรามีกิจกรรมที่รวมสมาชิกหรือว่าเยาวชนนะครับในจังหวัดชลบุรีนะครับที่เป็นเยาวชนที่สนใจในวงดุริยางค์เครื่องลมนะครับมารวมตัวกันเพื่อที่จะแชร์ความรู้และประสบการณ์จะได้นำความรู้เนี่ยไปแชร์สู่เยาวชนแล้วเยาวชนก็จะได้พบปะแล้วก็จะได้นำองค์ความรู้ที่แชร์กันไปพัฒนาได้ต่อครับ ลักษณะของโครงการนี้คือลักษณะของการให้เยาวชนเนี่ยมาร่วมกิจกรรมนะครับคล้ายๆกับเป็นแคมป์ในระยะสั้นนะครับมาร่วมซ้อมด้วยกันนะครับเราจะมีตารางการซ้อมและการทำกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมนันทนาการโครงการนี้ก็จะมีการฝึกซ้อม3วันนะครับวันที่ 29 30 พฤศจิกายนและวันที่ 1 ธันวาคมนะครับแล้วเราก็จะแสดงคอนเสิร์ตในวันที่ 2 ธันวาคมเป็นจำนวน2รอบการแสดงด้วยกันครับ แนวทางการฝึกซ้อมดนตรีของแต่ละโรงเรียนที่ไม่เหมือนกันเขาจะได้นำสิ่งนี้ครับมาแชร์กันนี่คือจุดที่มันเป็นจุดที่พิเศษของการทำแคมป์ที่จะต้องนำเยาวชนเนี่ยเข้ามาร่วมมือและร่วมแรงร่วมใจกันแล้วก็พอเกิดการมาแชร์มาเรียนรู้ด้วยกันนะครับจากต่างสถาบันนะครับปลายทางเราก็คือคอนเสิร์ตที่เราจัดร่วมกันนะครับ ถ้าเข้าร่วมโครงการนี้แล้วเด็กๆจะได้อะไรกลับไปบ้างนะครับ ได้เยอะเลยครับนอกจากความสนุกสนานแล้วนะครับเราจะได้ประสบการณ์ใหม่ๆจากการไปซ้อมดนตรีกับคนที่เราไม่รู้จักไม่เชิงว่าจะต้องฟาดฟันกันจะต้องแชร์ประสบการณ์กันกลับไปพัฒนาตัวเองได้ด้วยนะครับรวมถึงอาจารย์ผู้ควบคุมวงที่เข้ามาสังเกตการณ์เข้ามาดูลูกศิษย์เข้ามาดูการซ้อมนะครับเขาจะได้นำสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นประสบการณ์กลับไปพัฒนาวงของตัวเองด้วยครับ
ชื่ออาจารย์ศักดิ์ชัยเจริญสุขสนานครับ อาจารย์ดนตรีสากลครับ ตำแหน่งในโครงการคือผู้ร่วมจัดตั้งวงดุริยางค์เยาวชนเครื่องลมจังหวัดชลบุรีครับ คือชื่อ The Glamour of ชลบุรีครับ เป็นคอนเสิร์ตที่เล่าถึงเสน่ห์ของจังหวัดชลบุรี เช่นเดียวกับชื่อเพลงที่จะอยู่ในคอนเสิร์ตนี้ครับ มันมีที่มาจากผมเริ่มมาทำงานที่นี่ในจังหวัดชลบุรีเนี่ยพออยู่มาระยะหนึ่งก็เริ่มมองหาว่าในจังหวัดชลบุรีเนี่ย มีสำเนียงดนตรี มีอะไรที่มันเป็นจุดเด่นบ้าง ถ้าโดยทั่วๆไปเห็นในตามสิ่งที่ผมมองเห็นเนี่ยมันมีเอกลักษณ์อันหนึ่งที่ค่อนข้างชัดเจนที่มีที่เดียวแค่ที่ชลบุรีก็คือประเพณีทั้ง3อันก็คือประเพณีวิ่งควาย ประเพณีแห่พญายม แล้วก็ประเพณีกองข้าว เลยเอาทั้ง3เนี้ยมาเป็นแรงบันดาลใจในการประพันธ์เพลงนี้ขึ้นมาครับ ที่ผมประพันธ์เพลงนี้ขึ้นมาเนี่ยมันมีการออกแบบของสำเนียงเสียงดนตรีไทยสำเนียงเสียงดนตรีคอรัสแล้วก็ของวงดุริยางค์เครื่องลมมีการผสมดนตรีทั้ง3ชนิดนี้เข้าด้วยกันเพื่อสร้างเอกลักษณ์ให้กับบทเพลง Glamour of ชลบุรีนี้เหมือนกับประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์ของชลบุรีนั่นแหละ ก็ขอเชิญชวนน้องๆหนูๆเด็กๆวงโยธวาทิตทั้งหลายวงดุริยางค์เครื่องลมหรือวงอะไรทั้งหลายครับมาร่วมชมคอนเสิร์ตของพวกเราครับที่จะนำเสนอบทเพลงในสำเนียงเสียงใหม่ๆแล้วก็มาร่วมชมฝีไม้ลายมือของเด็กๆเยาวชนจังหวัดชลบุรีกันครับขอบคุณครับ